เดี๋ยวน้องเนยได้มีเสียงโหย ตอนนี้นำออกมาแล้วก็นอนลงนะแม่นี่เนาะ เวลากระชั้นชิดแต่ว่าไม่มีเวลาจะเล่นกันเนาะ ต้องกระชับเวลา ออกมาแล้วโตวันโตเลยนะลูกนะ
อยากจะทำบุญเพิ่มเติมเด้อ
มีสิ่งนอนนะครับน่ารักเลย
พี่พี่น้องน้อง โยมประทีป โยมประทีป นะ สีบางจันทร์จอกกลางสีถวายสังฆทาน ผ่านไปทุกอย่างนะครับเนาะ ผ่านการเจริญภาวนาอุตสาหะนะครับก็ เป็น รถ การให้ทานเนาะ จากอารามต่างๆก็ดีนะครับเป็นต่างจากไร่จากใบจากได้จากเหนือก็ น้อมต้อนรับนะครับเนาะยินดีปีใหม่เด้อคุณพี่คุณน้อง คุณพี่คุณป้าให้ได้เงินที่ทองให้ได้ทองเงินไหลนองทองไหลมา ก็ดี ทั่วก็เคยดีจังหวัด จันทบุรีอำเภอบ่อไร่นะครับเนาะแถวชัย จันทบุรีนะโยมเนาะอำเภอบ่อไร่ติดถนนแบบเลย ทำจากเพชร
วิดีโอนั่นแหละที่จับเนี่ยครับเนี่ย เออจะได้ตัดต่อภาพสวยๆเนี่ยถ้าใครสนใจท่านต้องการจะดู เอ่อเรียกว่า ยู เอส บี จับภาพคุณครู ทุกคนเลยที่อยู่บริเวณนี้ จะได้กราบที่บนท่านได้จับภาพคุณครู จากโรงเรียนเริงนองวิทยาคมและก็ท่านนายกจิรัติกุลพุ่มขุนทศชัยยง นายกองค์การบริหารส่วนตำบล โคก เดี๋ยวส่งไปมาเลเซียเนี่ยท่านจะกลับไปมาเลเซียอีกไม่กี่วันเนี่ย คุณครูเนี่ยอันนี้ก่อนแนะนำเป็นครูของโฆษก อยู่วัดศาลาทรงชื่อว่าพระครูสังฆรักษ์สมจิตตปัสสิโล ประธานสงฆ์วัดศาลาทรง ไปมาเลเซียที่ไรกลับมาต้องมีของฝากโฆษกทุกครั้งทุกครา ขอบคุณครับคุณครูทุกท่านนะปลื้มใจ สวัสดีปีใหม่ครอบครัวนักบุญ โชคดีปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทุกท่านนะ ให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมีเงินล้าน ให้สุขสำราญเบิกบานในชีวิต ให้ปลอดภัยไร้โรคาจากโควิด ให้ชื่นจิตในกมลทุกท่านเทินคุณครูพัชรพรมูลมากนะอันเนี้ยท่านประพันธ์ให้กรให้ให้โฆษกนะบทเนี่ย เนี่ยเนี่ยท่านประพันธ์บทกรให้โฆษกมาถ่ายทอดทั่วงานเลยนะก็ขอบคุณกับครูบาอาจารย์นักร้องจะดังต้องอยู่ที่นักประพันธ์เพลงนะถ้าไม่มีนักประพันธ์เพลงไม่ดังได้ต้องมีนักประพันธ์เพลงไพเราะเหมือนกับท่านพระครูเนี่ยประพันธ์บทกลอนให้โฆษกได้ใช้อยู่ประจำนะในงานต่างๆเป็นการให้ธรรมะสาธยายธรรมะสัพพะทานังธรรมะทานังชินาติ
หมอรำเพื่อนมาแล้ว อ่า อ่าครับโอกาสนี้ก็ขอโอกาสเอาหลวงพ่อมาโยมแม่มานะเอามาพรมน้ำมนต์ก่อนมาเอาแต่ผูกแค่ผูกแขนหลวงปู่ศิลา เดี๋ยวขึ้นที่หลวงพ่อสิครับกาลสินธุ์เด้อเออครับอาจะหน่อยว่าอวยพรปีใหม่ก็แล้วคุณแม่มาทางนี้ก่อนจ้าคุณแม่ มาตอนยกพอวันเพื่อนวันหลวงพ่อวันมาอาบน้ำมนต์ก่อนว่าเออว่าพอมาพอคุณพอใส่หมวกพอเออ ตอนนี้หนาวถึงพอถึงที่ยางตรงกระเป๋าเลยมันหนาวเจ๊ ครับโอกาสนี้ก็
เอาให้ยายคุกเข่าสิ
อากาศช่วงมันจะช่วงหนาวเนาะ
ถ้าหนูคุกเข่าให้ยายก็กราบ
อ่าเพราะว่ามันเข้าฤดูหนาววันนี้เข้าเดือนหนึ่ง
เออ
อ่าเข้าเดือนหนึ่งของวันที่สามของเอาอะไรมาโอ้
สาวน้อยเพชรบ้านแพงมาแล้วเนี่ย
มาเป็นกระเทียมทีละ
ไม่รู้จะสู้เขาได้หรือเปล่านะเพราะว่าเขามีแต่สาวๆนะ
ถ้าจะพูดมาคนแม่เอามารับสมมติคนได้
เราก็มีแต่สาว
ตำบลวัดตะแบกนะ
สาวเหลือน้อยอ่ะเออเราจะต้องทำให้ทุกคนกราบไหว้เราให้ได้
อำเภอเทพสถิต
นะครับ ไม่ยากเลยฮะเราบวชยาวๆ ไม่มีใครไม่กล้ากราบเราถ้าเราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะครับ
เออเอาพอคุณแม่เอาเก้าเนี่ยนะ
พี่น้องครับ ท่านใดที่ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์แล้ว ของใครเอ่ย
ใจไร้โรคีสวยโสภีดังศรัทธาในมือเธอ น้องบรรจงวันจากหลวงพ่อหลวงพี่เสียก่อนปะพรมน้ำพระพุทธมนต์รับโชคปีใหม่ สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย สัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ตัวใดได้กลายเป็นดี เคราะห์ปีให้เคลื่อนเคราะห์เดือนให้คลาย เคราะห์วันให้หาย เหมือนน้ำดับไฟพิวันชัยเยรักขันตุสุรขันตุสาธุ ดีแล้วเนี่ยกับน้องสาวรูปสวยอุ้มผ้าไตรด้วยอาการสำรวมระดับหน้าอก เดินเข้าสู่อุโบสถเดี๋ยวน้องนั่งจุดธูปเทียนซะก่อนนะครับ นั่งเบื้องหน้าองค์พระปฏิมากรนั่นแหละจุดธูปผ้าไตรนั้นประนมไว้ในอ้อมอกสองมือยกอธิษฐานกลางกราบ จุดธูปสามดอกพระปัญญาธิคุณพระบริสุทธิ์ที่คุณหนอหลวงพ่อ
จึงได้จ้าให้แก่ทำบุญร่วมวัด
หลวงพ่อหลวงพี่หลวงน้องนิมนต์มาจุดผ้าป่ามาจุดรับผ้าป่าด้วยนะครับ
จากที่ไหน หลวงปู่ก็ได้เริ่มต้นมาจาก
หลวงพ่อวิเชียรหลวงพ่อกอ
กุศลห้องทานนะครับ
หลวงพ่อเล็ก
โมทนากับพ่อแม่เด้อนะครับเนาะที่ทำให้ได้
หลวงพี่หานศึก จะมีโยมถวายผ้าป่าหลวงพี่โด
มา ทำบุญทำมานะครับ
ง หลวงพี่โดงนิมนต์
บุญ นะครับ ที่นี่
เสียงให้ถึงอสมนะดูแลท่านด้วย ทั้งแปดทิศ เป็นรุ่นแรก เป็นรุ่นแรก ประกาศท่านก็เป็นเจ้าภาพ ชั้นล่าง แจ้งความจำนงรับไม่มาถวายได้ ร่วมด้วยช่วยกันภาวนา งานหนักงานอยู่ที่ราคาใจตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจมาจากบ้าน แต่มีผ้าไตรมีผ้ายานออกมาใบแดงคนศรัทธาแรงทานแบงค์หอมฟึ้ง ให้ชื่อท่านหอมหอม
โอ้กับคุณลูกกับเต้าก็ได้เนาะ โมทนาสาธุ เป็นอย่างงามก็คือเตะ จะ
เออรู้จักมันจน เออแลกเป็นยาเด้อ เออคันมีใบละพันก็จะแลกไปสามใบแต่ยายเอาเอาใบเดียวก็พอเด้อ <laughs> จำกัดจำเขียดบริษัทไม่ขีดไฟจำกัดจะโยมเด้อโอ้ยไหลมาเทมา วันนี้ต้องการจะมาดูสาวน้อยเพชรบันแพงนะโยมเอ้ยอุ๋งอิงเพชรบันแพงทำไมเซฟบานซา ทองหรือ เออไหลมาเทมาโยมโอลมปิดทองแล้วก็จะเดินเอออาหารต้องนะโยมเด้อกันช่องว่างทำบุญแล้วก็ มีหลวงครัวโอ้แม่ครัวก็ สู่เต็มที่เลยโยมมันทุกช่องนอนสุดท้ายแต่วันพรุ่งนี้ก็ยังมีเอ๊ะ ยังมีคณะสงฆ์มาทำพิธีมาอนุโมทนาเป็นเจ้าภาพ ผ่าไตจ้าทุกเอ๋จะตั้งใจว่าจะไปแลกเออแลกทุกก็ได้เนาะเพื่อสบายใจเนาะ ถ้าคิดได้ภายหลังก็เออใบเขียวมาทำนี่ก็ได้เลยโยมเด้อใบเขียวมาบูชาอ่าผ่าไตโยมเก้าสิบเก้าบาทมากหน้าหลายตาทั่วจังหวัดหน้าตาจะไม่เคยเห็นนะโยมเนาะ มากหน้าหลายตามาเรื่อยๆมาเรียงๆมาทำเสียงโฆษณา โอ้แน่นอนนะโยมเนาะ โอ้วันนี้ชื่นใจชื่นใจโยมโอ้เนี่ยป้าจะพระอ่าพระครูสมจิตตปาสีโลเนี่ยมาถ่ายรูปลงโซเชียลไปต่างประเทศนี่นะ ถึงมาเลเซียสิงคโปร์นะโอ้ไม่ธรรมดาเนี่ยเอ็กโพจิเน่น่ะเสียงไปถึงสิงคโปร์เด้อ เออต้องคุยภาษามาเลเซียสมจิตตปาสีโล ประธานคณะสงฆ์วัดหนองแวงใหญ่นะครับทักทายเป็นสามยูหน่อยเนาะเสรวัตปาที่เสรวัตดาแตงโอเค อ่าที่สมาคมนิมกเกษตร อ่าไปถึงมาเจอเอ้าภาษาทำไมพูดภาษากูได้วะปฏิบัติ <laughs> อันนี้สัญญาณส่งถึงมาเลเซียสิงคโปร์อินโดนีเซียนะโยมเนี่ยไม่ใช่เล่นๆนะไม่ใช่ตลกเล่นนะโยมเนี่ยโอ้โหของแท้นะเนี่ยของแท้นะ เออไปต่างประเทศเหมือนไปนาเลยนะ <laughs> โอเคโอเคครับท่านอาจารย์ สายยิ้มนะสังกะสีไม่เปิดแล้วไม่ได้ซื้อนะโยมนะ บัตรละหนึ่งร้อยบาทโอ้ซื้อตรงไหนเนี่ยไม่ได้ประชาสัมพันธ์ว่าซื้อตรงไหนด้วยซื้อต้องมีว่าซื้อตรงไหนนะเออที่ขายบัตรอยู่ที่ไหนก็ไปที่ตัวตรงตรงที่ตาไข่เสียงโชคนะโยมเนอะเออที่ที่ที่อาจารย์รู้นะแต่ที่แต่ตอนนี้ยังไม่ชัดเจนแต่ตรงที่ตาไข่ที่ไหนแน่นอน อ่าบัตรสามร้อยไม่แพงบัตรละหนึ่งร้อยบาทต้อง อ่าทำให้ญาติโยมสาธุชนเข้าใจด้วยนะเออ วันนี้ตั้งใจนะตั้งใจมานะโยมเนาะเตรียมปัจจัยมาเลยมาห้าคนก็ห้าร้อยไม่แพงนะโยมบางที่เนี่ยร้อยสี่สิบบาทนะโยมนะโอ้สังกะสีแตกนะโยมนะโอ้วิบแตกนะบางทีก็ทุบกำแพงวัดนะไม่ใช่เรื่องธรรมดานะโยมวะ อาที่วัดมันขอทุบกำแพงวัดออกเลยนะโอ้มันไม่เชื่อก็ต้องไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะโยมเนาะช้าจะบทนะโยมเนาะโอ้วันนี้ไม่ขออะไรมากขอสักห้าพันคนนี่ก็พออยู่ได้โยมถ้าห้าพันคนมาแล้วกับพระครูประโชติก็ยิ้มได้นะโยมเนาะแต่ว่ามั่นใจมั่นใจว่าที่ไหนที่ว่า ที่ไหนที่ว่าหลอมแหลมไม่เคยมีนะถ้า
เชิญเลยนะจ๊ะวันนี้ที่ศูนย์สักแอนมาหมายส่งยังมี
อาวัน
รางวัลเลยนะคะ
อาวันอาทิตย์มันไม่ลงถวายเราเอียดอันเดียวกันเลยเขาเรียกว่าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน
ต้องถึงกับแม่ตอนนี้ก็ลุยได้ ตอนนี้ไข่ของเราร่วงแล้วนะ สมชายมิวสิกนะคะ
รอมันเดียวกัน
วันศุกร์สีอะไร เออวัน
ขอบคุณนะคะสมชายมิวสิกนะคะวันนี้อำนวยความสะดวกในเรื่องของการใช้เครื่องเสียงที่เราเลยนะจ๊ะสมชายมิวสิกจ้า
แล้วว่าลักษณะแจกแบบบูชา
เชิญเลยนะจ๊ะ
พิจารณาด้วย เออ ไป ปัจจัยไปดูรายชื่อมี
เป้า หน้าเป้าหน้าเป้า เอามากดนี่ก่อน
การให้จุดร้อยคนเกิดแล้วแต่คนเจตนาญาติโยมเราทุกคนเดินตามมาเลยครับอาจารย์คณะกรรมการโยมนะจับจอง
มองจอดรถบ่พอหรอก